มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แจ็คแฟนฉันเตรียมเก็บตังค์แต่งแฟนสาว เตรียมแต่งงานแล้วค่ะ เป็นนักแสดงขวัญใจเด็กอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับหนุ่มแจ็คแฟนฉัน หรือว่าแจ็คเฉลิมพล ที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ยิ่งโตก็ยิ่งโด่งดังขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับป้ายแดง ภาพยนตร์เรื่องแดงพระโขนง ที่จะได้รับชมกันในเดือนสิงหาคมปีหน้านี้ด้วยค่ะ และที่เห็นทำงานอย่างหนักแบบนี้ เจ้าตัวก็ได้จูงมือคุณแม่เปิ้ลออกมาตอบแล้วว่าเก็บเงินเพื่อแต่งงานกับแฟนสาวนั่นเองค่ะ โดยหนุ่มแจ็คแล้วก็คุณแม่เปิ้ลนะคะ ได้ไปออกรายการคุยแซบโชว์ และถูกถามเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ของหนุ่มแจ็คนะคะ ว่าคุณแม่เปิ้ลวางแผนที่จะอยากให้ลูกชายแต่งงานตอนไหน ซึ่งแม่เปิ้ลตอบว่าหนุ่มแจ็คและน้องคุณแฟนสาวขอเวลาอีกสองปี เพราะว่าทั้งคู่คุยกันไว้แล้ว ตนเองก็โอเค พร้อมเผยว่าอยากมีหลานผู้หญิงอีกด้วยค่ะ และพอถูกถามต่อว่าถ้าหนุ่มแจ็คได้แต่งงานแล้วออกไปอยู่กับภรรยา ตนจะทำอย่างไร แม่เปิ้ลก็ตอบว่ายินดีให้ไปอยู่ เพราะว่าหนุ่มแจ็คอยู่กับแม่มานานแล้ว ซึ่งทางครอบครัวของน้องคุณก็โอเคกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะ งานนี้อีกสองปีข้างหน้าเหล่าแฟนๆรอลุ้นข่าวดีจากหนุ่มแจ็คแล้วก็แฟนสาวได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ